วันนี้เวลา 7:43 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปค่ายวีรวัฒน์โยธิน อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทอดพระเนตรความก้าวหน้า โครงการทหารพันธุ์ดี ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินงานร่วมกับกองทัพบกในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ โอกาสนี้ทรงเปิดศูนย์ผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ ส่วนแยกสุรินทร์ มีกองพลทหารราบที่ 6 รับผิดชอบ ตั้งขึ้นเมื่อปี 2563 เพื่อเป็นแหล่งผลิตพันธุ์ปลาพระราชทาน มีสำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณ ก่อสร้างบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลา บ่ออนุบาล ระบบกรองน้ำแท่นฟัก กรองตะกอนฝุ่น กำจัดกลิ่น และเพิ่มออกซิเจนในน้ำ ปัจจุบันเพาะขยายพันธุ์ปลานิลจิตรลดาได้เดือนละ 30,000 ตัว จากนั้นทอดพระเนตรการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย จัดฝึกอบรมให้ความรู้ มอบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดา 4,700 ตัว แก่กำลังพลชาวบ้านและเครือข่ายโรงเรียนพื้นที่ชายแดน และชุมชนรอบหน่วย ไปเพาะเลี้ยงแบบธรรมชาติกรมพัฒนาที่ดินมาให้ความรู้ หาวัตถุดิบที่มีธาตุอาหารหลักสูงสำหรับผลิตเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด และการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่รำละเอียด กระดูกป่น หินฟอสเฟต และมูลไก่ เมื่อผสมคลุกเข้ากันแล้วนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางชีวภาพ พัฒนาที่ดินเข้าช่วยทำให้ได้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเป็นประโยชน์กับพืชการทำปุ๋ยด้วยตนเองไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องคิดหาสิ่งที่จะนำมาเป็นวัตถุดิบ และเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆอยู่เสมอ ทดลองว่าทำได้หรือไม่ ในภูมิประเทศหรือภูมิอากาศที่แตกต่างกันไป โอกาสนี้ทรงชื่นชมที่ผลการดำเนินงานก้าวหน้าไปมาก คิดนำเทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการ ทำอะไรไม่จำเป็นต้องทำมากมาย หรือให้มีครบทุกอย่างในเวลาเดียวกัน ควรจะค่อยๆขยาย หรือสิ่งที่ศึกษาควรทำได้ง่ายยิ่งฝึกจะยิ่งชำนาญ ทำไปก็ได้ผูกมิตรที่เรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อน เวลา 12:15 น.เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนบ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก ซึ่งกองพลทหารราบที่ 6 ขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย สู่ชุมชนตามแนวชายแดนของกองกำลังสุรนารี จำนวน 40 หมู่บ้าน 20 โรงเรียน 10,971 ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่ 5 จังหวัดได้แก่ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้ส่งมอบเมล็ดพันธุ์ผัก พันธุ์สัตว์ และกิ่งพันธุ์ไม้ผลพระราชทานไปแล้วเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้มีพื้นที่เป้าหมายขยายผลสู่หมู่บ้านเข้มแข็ง คู่ขนานตามแนวชายแดน 2 ประเทศ ได้แก่ประเทศลาว 1 พื้นที่ 2 หมู่บ้าน และประเทศกัมพูชา 5 พื้นที่ 10 หมู่บ้าน เริ่มดำเนินงานบางส่วนแล้ว ส่วนโรงเรียนบ้านหนองคันนาได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 426 คน ครูและบุคลากร 22 คน ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งด้านทักษะวิชาการและอาชีพผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ ยุวมัคคุเทศก์ 3 ภาษา ได้แก่ภาษาไทย เขมร และอังกฤษ เนื่องจากโรงเรียนอยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชา และใกล้กับโบราณสถานกลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ การปลูกข้าวนาดำ 3 สายพันธุ์แบบอินทรีย์ได้แก่ หอมมะลิ 105 ผกาอัมปึน และหอมนิน กิจกรรมทหารพันธุ์ดี สอนน้องนักเรียนทำปุ๋ยหมัก การทำขนมไทยสไตล์บ้านหนองคนาตามตำราราชวัง การปลูกผักพระราชทาน 10 สายพันธุ์ จากโครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารราบที่ 6 และกองพันทหารราบที่ 21นอกจากการปลูกในแปลงปกติแล้ว ยังดัดแปลงหลุมหลบภัยที่มีอยู่ในโรงเรียน มาเป็นพื้นที่ปลูกผักด้วย และกิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวัน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย บ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง เป็นหนึ่งใน 4 หมู่บ้าน ที่กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 นำโครงการทหารพันธุ์ดีไปขยายผลสู่หมู่บ้านชายแดน ได้แก่ บ้านหนองคันนา บ้านโนนมะยาง บ้านหนองคันนาสามัคคี และบ้านเกษตรสมบูรณ์ ตำบลตาเมียงในการนี้ทรงเยี่ยมบ้านประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ 4 ครัวเรือน ทรงพระดำเนินไปตามเส้นทางหมู่บ้าน มีประชาชนมาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ที่ผ่านมากำลังพลที่ผ่านการฝึกอบรม แนะนำให้ความรู้การปลูกผักปลอดภัย นำประชาชนไปศึกษาดูงาน มีวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆ มาให้ความรู้ อบรมเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำเมล็ดพันธุ์ผัก พันธุ์สัตว์พระราชทาน ไปให้ประชาชน ทำให้มีผักปลอดภัยไว้บริโภค ส่วนหนึ่งเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อ มีเป็ด ไก่ ไข่ และกบ ทั้งยังแจกจ่ายผลผลิตให้เพื่อนบ้าน และจำหน่ายในหมู่บ้าน ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์ปราสาทตาเมือน เป็นกลุ่มปุ๋ยหมัก จัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชน ลดรายจ่าย ลดการใช้สารเคมี และเป็นศูนย์การเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์และวิถีชุมชนคนชายแดน มีการทำประชาคมเพื่อสำรวจความต้องการและตกลงกันนำพื้นที่รกร้างในหมู่บ้าน มาใช้เป็นสถานที่ดำเนินงานกลุ่มปุ๋ยหมัก โครงการวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้เลี้ยงโคบ้านหนองคันนา มีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้ยืมแม่พันธุ์เป็นเวลา 4 ปี พร้อมให้คำแนะนำต่างๆ รวมถึงผสมเทียมจนได้ลูกวัว ให้กลุ่มเลี้ยงต่อไป ส่วนแม่พันธุ์ส่งคืนเพื่อให้ราษฎรรายอื่นยืมต่อไป นอกจากนี้ยังมีโครงการแปลงผักพระราชทานเพื่อชุมชน เป็นการขยายผลโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย และสร้างความมั่นคงทางอาหาร พร้อมกันนี้มีพระราชดำรัสแก่ประชาชนในโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย บ้านหนองคันนา
หลายคนเมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงระหว่างที่ โควิด รุนแรงก็ ไม่ได้ออกจากบ้านเหมือนกันก็แต่ว่า มีของที่ ปลูกเองเพาะเอง ก็ได้เป็นอาหาร ไม่อดไม่ลำบากอย่างที่หลายๆที่ที่อื่นๆที่เขาเป็นกันก็ถ้า ยังไงความรู้ต่างๆก็ต้อง เรียนรู้ให้กว้างขวางยิ่งขึ้นแล้ว ให้สืบทอด ไป สอนหรือฝึกฝน ลูกหลานให้ทำได้นอกจากที่ทำที่โรงเรียนแล้วที่บ้านก็ได้เพิ่มเติม ความรู้ก็ขอให้ ตั้งใจแล้วก็เราก็จะอยู่ได้
เวลา 15:09 น.เสด็จพระราชดำเนินไปกองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองกำลังสุรนารี ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก พระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้แทนทหารและตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้การจัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดี เป็นความร่วมมือร่วมใจของมูลนิธิชัยพัฒนาและกองทัพบกในการปฏิบัติงานสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้ทหารกองประจำการมีความรู้และประสบการณ์ ปลูกผักปลอดภัย ทำปศุสัตว์อย่างถูกวิธีและขยายผลสู่ชุมชน ช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศชาติได้อย่างยั่งยืน เวลา 16:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกหน้าเรือนรับรองที่ประทับ โครงการชลประทานสุรินทร์ สำนักงานชลประทานที่ 8 ทอดพระเนตรอาหารพื้นถิ่นประจำจังหวัด มีทั้งอาหารคาวหวานที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่น อังแกบบอบ หรือกบยัดไส้ของกลุ่มสมาชิกบ้านตะเบียงกู มีชื่อเสียงส่งไกลไปต่างประเทศ ขนมเนียน ทำจากแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำตาลทรายแดง ขนมโกรส ทำจากแป้งข้าวเจ้า ขนมปะการันเจก เป็นภาษาเขมรแปลเป็นไทยคือ ขนมดอกลำเจียก นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีชื่อเสียงเช่น ผ้าไหม ตุ๊กตาหอมจากผ้าพื้นเมือง เครื่องหวาย ผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก กุนเชียง หัวผักกาดดอง ข้าวเม่าหอม และกะละแมสีขอรภูมิ ตราปราสาทเดียวในการนี้ส่งเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อแต่ละชนิดเพื่อนำไปจำหน่ายยังร้านภูฟ้าต่อไป